สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเกม Planet Zoo นะว่าแต่ละแพ็กเกจนั้นมีอะไรบ้างนะครับในตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย Planet Zoo ก็ลดราคาอยู่นะครับตามที่เห็นเลยเนาะใครที่ดูคลิปแล้วอยากจะรีบไปซื้อตอนนี้ก็น่าจะยังทันนะครับลดถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ครับและสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อ Planet Zoo มาเล่นเนี่ยก็อาจจะสับสนนะครับว่ามันแบ่งเป็นแพ็กเกจยิบย่อยเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็มี Dlc อีกมากมาย ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนมาเล่นดีนะหรือว่าจะต้องซื้อยังไงถึงจะได้ครบทั้งหมดวันนี้ก็จะมาแนะนำให้ในคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยแล้วกันอ่ะ เริ่มจากตัวเกมหลักเลยนะครับก็คือ Planet Zoo นะครับเมื่อซื้อตัวเกมหลักแล้วคุณก็จะได้เกม Planet Zoo ไปเล่นนั่นแหละครับพร้อมกับสัตว์ที่จะนำมาเลี้ยงในสวนสัตว์เป็นพื้นฐานทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวจะหารูปมาขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ แต่วันนี้จะมาพูดถึงแพ็กเกจยิบย่อยของเขานะครับต่อมาถ้าจะขยับขึ้นมาเอาแพ็กเกจเป็น Deluxe Edition ตัวเดียวกันกับที่ผมซื้อเลยเนาะแพ็กเกจนี้จะได้สัตว์เพิ่มเข้ามาสามชนิดนะครับใครอยากเลี้ยงสามตัวนี้ก็ซื้อแพ็กเกจนี้ได้เลยครับตามหน้าจอเลยนะ pygmy นะครับฮิปโปแคะแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้นี่หลักๆประมาณนี้ครับต่อมาครับเขาก็จะมีแยกไปอีกว่าเป็นแบบ Premium Edition นะครับคนที่อยากจะรู้ว่าพรีเมียมนั้นมีอะไรบ้างก็เข้ามาดูตรงนี้พรีเมียมก็เอาง่ายๆเลยนะ รวม Dlc บางส่วนนะครับย้ำว่าเป็นบางส่วนไม่ใช่ทั้งหมดนะอยู่ในชุดนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่รวมเข้าไปทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อชุดนี้ชุดเดียวเลยนะครับแบบพรีเมียมแบบว่าเริ่มเล่นใหม่เลยก็กดตัวนี้มาเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้เป็นราคาลดราคาแล้วนะราคาเต็มน่าจะอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ คุณจะได้ตัวเกมหนึ่งอัน แล้วก็แอฟริกานะครับแพ็ค Aquatic Southeast Asia นะ Arctic แล้วก็ South America ตามนี้เลยนะครับอ่าถ้าที่ผมลองเทียบเทียบดูแล้วเนี่ยสิ่งที่ไม่มีอยู่ในแพ็คนี้ก็จะ ออสเตรเลียแพ็คครับก็คือแพ็คนี้ครับเทียบให้ดูเมื่อกี้มันไม่มีนะ ก็คือต้องซื้อแยกนะครับนี่เป็นแพ็คหมีโคล่าครับต่อมานะครับ Planet Zoo Arctic Bundle นะก็จะได้ตามที่เขาบอกเลยครับตัวเกม Planet Zoo แล้วก็ได้แพ็คของ Arctic สำหรับคนที่อยากจะเล่นเฉพาะ Arctic นะก็ก็ซื้ออันนี้ก็ได้นะครับจริงๆในรายละเอียดเขาก็มีบอกตรงนี้อยู่แล้วนะในหน้าที่เราซื้อครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะแต่บางอย่างเนี่ยต้องเข้าไปดูข้างในคำถามต่อมานะครับถ้าอยากจะได้แบบครบๆเลยต้องซื้อตัวไหนบ้าง อืม ก็คงต้องกดเป็น Deluxe Edition ชุดนี้พรีเมียมด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดออสเตรเลียแพ็คอีกหนึ่งอันก็น่าจะครบนะ เพราะว่าไอ้แพ็ค Arctic อันนี้มีให้อยู่แล้วในพรีเมียมครับ ซื้อ หนึ่ง ชุดนี้ชุดแรกนะครับ Deluxe Edition ชุดที่สอง Premium Edition แล้วก็ไปกดออสเตรเลียนะครับ ก็ได้ได้ครบตามนี้นะ ส่วนใครอยากจะเล่นแค่บางแพ็กเกจ Dlc ไหนก็ลองไปจัดแจงกันเอาเองนะ จะซื้อแยกเป็นเฉพาะ Dlc ที่อยากเล่น ไม่อยากซื้อเป็นชุดรวมแบบนี้ก็ได้เช่นกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยเนาะ อ่ะ หลักๆก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็เขาแบ่งมาค่อนข้างปวดหัวนะ ก็เลยทำคลิปแนะนำ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ